เอาสั้นๆก็เลยคิดว่า คือถ้าคุณไม่พูดให้มันเป็นประเด็นที่เสื่อมเสียและเสียหายเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นไง
อืม
คุณพูดกับฮุนเซนเรื่องปกติถามข่าวคราวทุกสุขดิบเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยใครจะมาปล่อยก็ปล่อยดิแล้วเขาก็ไม่ปล่อยด้วย
อืม ค่ะ
นี่บังเอิญว่าคุณพูดในทำให้ประเทศไทยมันเสียหายและฮุนเซนมันได้ประโยชน์อ่าและพอมันมีปัญหาเขาก็เลยมาปล่อยพอมาปล่อยแล้วก็คุณก็บอกว่า คนปล่อยผิด
อืม
คุณพูดผิดมันต้องว่ามันเริ่มต้นจากคุณก่อน
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นคุณจะแก้ตัวยังไงก็แล้วแต่แหละเออสรุปสั้นๆเลยปัญหามันอยู่ที่คุณคุณต้องอ่ามันจากคุณอ่าเพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงความรับผิดชอบคุณต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณแค่นั้นเอง
มันเริ่มมาจากคุณไปคุย อืม ค่ะแล้วก็มันมีอีกนะคะอ่ะมีข้อความสนทนาที่ผู้ร้องเห็นว่าไม่เหมาะสมนะคะก็คือคำร้องของผู้ร้องนะคะเรื่องอันเคิลค่ะอยากได้อะไรจัดให้นะคะแล้วก็บอกแม่ทัพภาคสองฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือคำร้องของผู้ร้องเนี่ยบอกว่าไม่ควรเรียกผู้นำประเทศที่กำลังมีการปะทะกับทางการทหารหรือสภาวะสงครามที่มีความขัดแย้งกันทางบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยว่าอังเคิลและแจ้งว่าจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรให้ท่านบอกมาได้เลยเดี๋ยวจะจัดการให้รวมทั้งเรียกแม่ทัพภาคที่สองของไทยซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อย่างเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติและประชาชนว่าฝั่งตรงข้ามนายกแพทองธารชี้แจงค่ะบอกว่ากรณีการเรียกสมเด็จฮุนเซนว่าอังเคิลเป็นการแสดงความเคารพในวัยวุฒิแก่คู่เจรจาและเป็นมารยาทที่ข้าพเจ้า รักษาปฏิบัติมาโดยเรื่อยเป็นปกติวิสัยในการเจรจากับคู่สนทนาอย่างไม่เป็นทางการเช่นเรียกอาหนูก็คือหมายถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลเรียกอาสุริยะหมายถึงคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและเรียกอาหมอก็คือเลขานายกคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชส่วนการใช้ถ้อยคำบอกว่าอยากได้อะไรให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้อันนี้เป็นเพียงเทคนิคการเจรจาเชิงผลประโยชน์โดยมุ่งค้นหาความต้องการที่แท้จริงของคู่เจรจาเพื่อหายุติเพื่อหาทางยุติความตึงเครียดไม่ได้หมายความว่าจะทำแบบนั้นทุกกรณีอีกทั้งข้อเสนอของกัมพูชาจะต้องผ่านการพิจารณากับฝ่ายความมั่นคงของไทยก่อนทุกครั้งอยู่แล้ว ส่วนประเด็นแม่ทัพภาคที่สองเป็นฝั่งตรงข้ามแพทองธารระบุว่าเป็นเพียงการอธิบายความไม่พอใจส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนต่อแม่ทัพภาคที่สองเพื่อแยกปัญหาออกจากตัวบุคคลไม่ใช่การกล่าวโจมตีหรือสร้างความขัดแย้งค่ะพี่เอสมชัย
เนี่ยเอามาจากหนังสือเนี้ย
หนังสือนี้อ๋อ Getting to Yes Negotiating Agreement Without Giving In Roger Fisher and William Ury อ๋อมันเป็นเทคนิคการเจรจาต่อรอง
ชั้นสูงมากเลย
อันนี้คือเขาอ้างนี้ใช่ไหม
แต่หนังสือขายดีด้วย
อ๋อเขาอ้างหนังสือนี้
คือคือใช่คือพรรคนี้มันจะเทคนิคตลอดไง
อ๋อ
วันก่อนวันก่อนที่กระโดดข้ามขั้วอ่าที่บอกเออแล้วทำไมมาร่วมกับพรรคภูมิใจไทยได้ร่วมรัฐบาลแต่วันก่อนเนี่ยไล่หนูตีหัวเอาคุณไปด่าเขาเทคนิคการหาเสียง
เออเออเทคนิคเทคนิคเออจำได้
เห็นไหมเห็นไหมจำได้ไหมเทคนิคการหาเสียงพอเรื่องนี้ทำไมคุณพูดกับฮุนเซนอย่างนี้คุณลุงเดี๋ยวด่าแม่ทัพภาคสอง เทคนิคการเจรจา
เทคนิคการเจรจาขั้นสูง
ใช่คือเอาอย่างนี้ว่าพูดกันแฟร์ๆนะไม่ต้องแถมากนะอุ๊งอิ๊งนะ จิตใต้สำนึกของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคือเอาอย่างนี้ก่อนเริ่มต้นว่าเรื่องนี้เนี่ย ที่อุ๊งอิ๊งค์พูดเนี่ยโดยคิดว่ามันเป็นการพูดกันภายในและคิดว่าไม่ใช่คลิปมันจะหลุดไง เพราะเขาก็ระบายความในใจของเขาเนี่ยให้กับฮุนเซนฟัง และติดใต้สำนึกของอุ๊งอิ๊งค์เนี่ยกับทหารเนี่ยเขาต้องยอมรับนะว่าครอบครัวชินวัตรกับทหารมีปัญหากันมาโดยตลอด
โดนทหารปฏิวัติไปสองรอบแล้ว
และก็มีเออและมีอคติมาโดยตลอด เพราะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยพูดจากใจจากจิตใจสำนึกว่าทหารอยู่ตรงกันข้ามมันไม่ใช่พวกเราคำว่าไม่ใช่พวกเราแสดงว่าอุ๊งอิ๊งค์กับฮุนเซนในพวกเดียวกันไงทหารมันไม่ใช่พวกทหารมันอยู่พวกตรงข้ามกับอุ๊งอิ๊งค์กับตรงข้ามฮุนเซนอธิบายชัดๆอย่างนี้ไม่ต้องขยับเสา
ไม่ขยับเสา
เออ
พี่พี่เอ๋เอาจริงพี่เอ๋โพสต์ Facebook ไว้เหมือนกันบอกว่ามันเป็นการที่เขาพยายามต่อสู้บกพร่องโดยสุจริตหรือเปล่า
คือ อันที่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องเถียงนะว่าคุณอุ๊งอิ๊งค์หาเสียงมาอะไรปิดสวิตช์สามปอ
ค่ะ
ใช่ไหมสามปอเนี่ยประยุทธ์
อ่า ประวิตร
ประวิตร ป๊อกอนุทิน
อ่าป๊อกอนุ
คือเขา สองห้าสี่เก้าก็ถูกคมชปฏิวัติ
ค่ะ
สองห้าห้าเจ็ดก็โดนคสชปฏิวัติเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ค่ะ
รู้แน่นอนว่าคุณอุ๊งอิ๊งค์ก็คิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยบอกว่านี่เป็นเทคนิคการเจรจาเนี่ย ทำไมไม่วันที่คุณเซนเปิดคลิปแล้วมาแถลงทันทีเลยนะทำไมไม่บอกนี่คือเทคนิคเจรจาขั้นสูง กว่าจะนึกได้เกือบสองเดือน
อ๋อเป็นเทคนิค
มันนึกได้โอ้โหนี่ทีมงานไปทั้งคนนะความจริงนะผมจะบอกให้เดี๋ยวใน Facebook ผมมีนะหนังสือของฮาร์วาร์ดอีกเป็นสิบเล่มเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเล่มที่คุณลอกมานะมีอีกหลายเล่มมีวิธีเจรจาแบบไหนก็ได้คุณไปลอกศาลเขาก็อ่านนะศาลนักกฎหมายจบฮาร์วาร์ดก็หลายคนนะ
ค่ะ
เพราะคุณเขียนไปใส่ปั๊บเนี่ยเขาก็คุ้นๆว่าไอ้ไอ้สำนวนนี้มันมาอย่างนี้
อืม
นะทีนี้ เรื่องนี้ทำไมมันบกพร่องโดยสุจริต
ค่ะ
ความมันรั่วมาหลายเดือนแล้วว่าเขาจะส่งส่งสำนวนสู้แบบนี้แล้วดูวิธีการเขียนเห็นไหม หนึ่งคือ มันเป็นการเจรจาเป็นเทคนิคการเจรจาขั้นสูง มีความหวังดีต่อประเทศ เรื่องอัดเทปไม่รู้เลยว่าฝั่งนู้นจะอัด โทษนะเป็นนายกที่ไหนในโลกไม่รู้เขาอัดเทป
อืม
นายกฮุนเซนโทรมาไทยก็อัดเทป
ค่ะ
นายกที่ไหนโทรมานายกไทยต้องอัดเทปหลักทั้งสองฝ่ายต้องอัดเทปครับ
ยกเว้นว่าเป็นการคุยกันส่วนตัวเป็นประจำหรือหลายครั้งหรือไม่
ก็ถ้าคุณโทรบอกว่าเนี่ยส่ง แลคตาซอยไปให้กินอีกเรื่องอะไรนี่ไม่ใช่
ค่ะ
นะแต่เขาอัดหมดเขาอัดหมดโดยหลักนะ
นี่ก็คุยความเมืองกัน
อืม
เออไม่ใช่มาคุยจีบกันถามนินฟ้าอากาศไอ้อย่างนั้นก็ไม่อัดเทปหรอก
เขาเขาคุยในฐานะหลานกับ uncle ไงก็เขาเรียก uncle โอ๊ยไม่ได้เขาชี้แจงอีกแบบนึง
เออแต่ว่าคุณเอาเรื่องผลประโยชน์คุณเอาเรื่องราชการเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งสิ้นไปคุย
อืม
เออถ้าไปถามเรื่องเออเป็นไงเบาหวาน น้ำตาลลดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออส
อันนั้นอันนั้น
เอออันนั้นได้อันนั้นได้
ตาร์บัค เออสตาร์บัคที่ซดไปอันนั้นคือแก้วแก้วเก่าแล้วเอาเออเอากาแฟใส่ไปใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอออย่างนี้พอฟังได้ แต่วันนี้คุณพูดถึงเรื่องการปิดด่านการพูดเรื่องการตั้งหารเออการเจรจาเรื่องโน่นเรื่องนี้สารพัดอย่างเงี้ยไม่ได้
อื
มันต้องอัดยังไงมันต้องเป็นหลักฐานต้องอัดแล้วไปโกรธฮุนเซนก็ไม่ได้อีกนะโอ้ทักษิณทำขึงขังขึงขัง
เขาบอกผิดมารยาทคุณอุ๊งอิ๊งบอกทำผิดมารยาท
มารยาทอะไรอันนี้เขาเป็น <laughs> เขาคุยกันแล้วก็ต้องการที่จะบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานไง
เออ
เออ
ค่ะ
มันจะมารยาทหรือไม่มารยาทถ้าคุณพูดเออไม่ผิดนะไม่เสียหายนะผมต่อให้ฮุนเซนมาเปิดวันละสามเวลาก็ไม่มีผลอะไรกับคุณ
ไม่ได้มีผลอะไรเออค่ะ
ใช่
เนื้อหาที่คนไทยฟัง
คุย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากคำทักทายอะนะมันคือเนื้อหาของประเทศชาติ เป็นสาเหตุแห่งการที่ทำให้ทหารไทยกับกัมพูชายิงกันอันนี้บอกเลยถูกไหมเพราะมาจากเรื่องอะไรความลับที่เมื่อกี้ไล่ไทม์ไลน์แล้วหนังสือที่แม่ทัพออกไปปิดด่านหมดเพราะอะไรเพราะว่ากัมพูชาบุกเข้ามาขุดคูเรตตั้งปืนกล ลุกประชิดชายแดนทั้งหมด แล้วคุณไปคุณคุณเข้าที่ประชุมสมชเอง
ค่ะ
สมชมีมติให้ไปหามาตรการมาผบ.เหล่าทัพใช้มาตรการ กดดันปิดด่านอันนี้คือยังไม่ได้สู้รบนะ
ค่ะ
ตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟ แล้ววันที่สิบหกคุณจะต้องดำเนินการตามมติที่ไปให้เขาทำมาคุณกลับยกเลิกการประชุม
อืม
แล้วเนื้อหาที่ที่ส่งให้เมย์กับเทพไทยเนี่ยก็คือมันชัดมากว่าฮุนเซนพูดอะไรในภาษากัมพูชาที่แปลถูกต้องโดยหน่วยราชการ ฮวดพูดอะไร
ค่ะ
นะฮวดเรียกฮุนเซนว่าพ่อนะแล้วยังบอกอีกว่าเมื่อกี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องชายแดนนี่เห็นไหม
เอออันนี้น่าสนใจค่ะ
เนี่ย เนี่ย
อันนี้น่าสนใจ
วันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องชายแดนบอกว่าเข้าใจตรงกันทั้งท่านฮุนเซนและทั้งอิงก็อยากให้ประเทศสงบสุขค่ะ นายฮวดผอ.ฮวด ไม่ใช่ผู้นำประเทศคุณเอาความลับประเทศไปบอกแล้วเรื่องชายแดนอ่ะ ถัดมานะนี่ แล้วก็ฮวดก็บอกกับฮุนเซนที่ที่ที่แห่ทองทานรู้ไม่รู้เนี่ยสักท่านสักครู่ท่านได้คุยกับผมที่โรงแรมและตกลงร่วมกันตามที่คุณพ่อได้กล่าวไว้ว่าต้องการให้ทั้งสองประเทศมีสันติภาพและเสถียรภาพครับคุณพ่อครับนี่หมายถึงฮวดเรียกฮุนเซนว่าพ่อ
คุณเซน
แพทองธารบอกว่าบอกว่าไม่อยากให้อังเคิล ไปฟังคนที่เป็น ฝั่งตรงข้ามกับเราเพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสอง เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลยซึ่งพอไปฟังฝั่งนั้นเสร็จก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ ชัดไหม
ชัดยิ่งกว่าชัดอีกคือเอางี้แบบตั้งแต่วันแรกคลิปหลุดนะผมเชื่อว่าไม่ต้องอธิบายเลยเปิดคลิปฟังปั๊บเนี่ยคนเข้าใจเลยว่าเจตนาของอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันคืออะไร
นี่ขนาดไม่ได้แปลคำต่อคำภาษากัมพูชานะตอนนั้นอะฟังแค่ฮวดคุยที่แปลเป็นล่ามแปล
อืม
ขนาดแปลไม่ครบนะยังฟังรู้เลย
เป็นภาษาไทยให้ฟังแล้วเออยังฟังรู้เลย
ก็ธรรมดาแหละคนเป็นล่ามอ่ะถึงก็ยิ่งเป็นล่ามคนกลางเนี่ยอะไรที่มันทำให้เออไม่เออไม่ไม่ดีเออไม่ผลไม่ดีก็เออก็บิดนิดหนึ่งก็เออเบาอะไรเงี้ยเออ
ไม่ไม่ เออบิดบิดนิดนึง ให้มันเบาหน่อย เออเอาค่ะมาดูกันต่อค่ะคำชี้แจงของนายกแพทองธารที่ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะ คำร้องของผู้ร้องก็คือสวบอกว่าไม่มีเหตุผลความจำเป็นใดๆที่ต้องไปแอบเจรจากันเป็นการส่วนตัวแต่คุณแพทองธารชี้แจงว่าแม้การเจรจาจะเป็นไปแบบส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตนดังจะเห็นได้จากบทสนทนาดังกล่าวข้าพเจ้าพยายามโน้มน้าวให้สมเด็จฮุนเซนเห็นด้วยว่าทั้งสองประเทศสามารถแก้ไขปัญหาความตึงเครียดที่บริเวณแนวชายแดนด้วยสันติวิธีได้ตามกรอบการเจรจาของประเทศไทย พี่เอ๋คะมันเป็นไปตามไอ้คลิปที่ที่มีการพูดคุยไหมคะเนี่ย
เอาเอาบทถอด เรียกถอดบทสนทนาจากคลิปที่ปรากฏบนสื่อระหว่างนางสาวแพทองธารสมเด็จฮุนเซนและมิสเตอร์เครงงวดเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งเอกสารเนี่ยเป็นเอกสารราชการ
อืม
ในศาลน่าจะมีแล้วคุณแพทองธารมีหรือยังไม่ทราบไปขอศาลดูแล้วกัน เมื่อกี้บอกว่า ไม่อยากให้ไปฟังแม่ทัพเป็นฝ่ายตรงข้ามนะ
ค่ะ
ดูหวดบอกกับฮุนเซนว่าไงบ้างเป็นภาษาเขมรที่คุณแพทองธารจะได้รู้ฟังไว้เลยนะเพื่อไปเตรียมการให้การในศาล
อืม
บอกกับฮุนเซนว่าหวดบอกว่าไปฟังคำพูดของแม่ทัพภาคสองคนนั้นเพราะบุคคลฝั่งตรงข้ามรัฐบาลไทยและเป็นศัตรูด้วยครับคุณพ่อ
ศัตรูด้วยเออ
ถ้าพ่อไปฟังมันขนาดนั้นจะทำให้พ่อโกรธ นะและอุ๊งอิ๊งก็ตอบเป็นภาษาไทยนะอันนี้นะเพราะตอนนี้น่ะเขาอยากจะดูเท่เขาจะพูดอะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ
อืม
ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว ที่เราต้องการเนี่ยคือความสงบในพื้นให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะนี่เอาปัญหาการปะทะไปพูดแล้วใช่ไหม คุณเครียงหวดบอกฮุนเซนว่าไอ้แม่ทัพภูมิภาคคนนั้น มันพูดอยากให้ตัวมันเท่
อืม
นะและยังบอกว่าอยากสร้างเรตติ้งของมันมันทำให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อความสัมพันธ์ของสองประเทศครับพ่อ นะประเทศเราสองประเทศอยากให้ได้เสถียรภาพสันติภาพเหมือนก่อนจะมีเหตุการณ์ขึ้นครับพ่อ อุ๊งอิ๊งบอกต่อบอกให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะตอนนี้คนในประเทศ เขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว
ค่ะ
นี่ตกลงไปขอความเห็นใจฮุนเซน
อืม
ไปอ้อนฮุนเซน
เอ
แล้วด่าทหาร
อ
ให้เห็นใจหน่อย
อืม
ด่าทหารให้ถูกใจฮุนเซนรู้แล้วฮุนเซนเกลียดแม่ทัพภาคสองไง
ก็เทคนิคการเจรจาขั้นสูงไง
เออ
ขั้นสูง
และสุดท้ายก็ไปขอโทษสองรอบแม่ทัพภาคสองแล้วบอกแม่ทัพภาคสองโอเคแม่ทัพภาคสองไม่ติดใจ
คะเมื่อกี้เออขั้นสูง อืม
แล้วแม่ทัพภาคสองไหนจะติดใจนายก
อืม
เออนายกไปขอโทษแล้วแม่ทัพภาคสองผมไม่ให้ครับผมไม่อภัยครับผมไม่รับขอโทษครับมีอ่ะมันก็ไม่มีหรอกผู้บังคับบัญชาไปขอโทษถึงนั้นเขาก็โอเคครับเขาก็ยิ้มแบบน่าเจือนๆไง
เออ
เออ ติ๊งต้องนายกแบบผมว่านะ
เออเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่เอาไปพูดแบบนี้ซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นสำคัญหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆในคำชี้แจงของทางด้านของนายกอุ๊งอิ๊งค์เนี่ยก็บอกว่าหลังจากนั้นอย่างที่พี่เทพไทยบอกแหละเขาก็ไปคุยกับทางด้านของแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินเนี่ยเอ่อเมื่อ ยี่สิบ มิถุนาหลังคลิปปล่อย สิบแปด มิถุนายนไหมคะยี่สิบ
ใช่
มิถุนายี่สิบเอ็ด มิถุนาก็ยืนยันไม่ติดใจเกี่ยวกับคำพูดเนี่ยค่ะสองวันเลยที่ไปเคลียร์
เพราะว่ากระแสตอนนั้นกองทัพก็ไม่พอใจไงคุณพูดแบบนี้เนี่ยกองทัพมีปัญหาแน่เพราะคุณเอากองทัพไปประจานกับฮุนเซน
อืม อืม
และสุดท้ายคุณก็มายอมขอโทษมายอมสารภาพเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ทำทุกอย่างไง จริงๆแล้วคุณเนี่ยควรลาออกตั้งแต่วันคลิปหลุด
ถูก
วันที่คุณแถลงมายอมรับว่าคลิปดิฉันเองเนี่ยคุณต่อท้ายไปเลยเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองดิฉันขอลาออกหรือไม่ก็ยุบสภาก็แล้วแต่คุณนะเอาคุณเอาถ้าว่าคุณลาออกในวันนั้นเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่านะเหตุการณ์ไม่รุนแรงเหมือนวันนี้ทหารก็จะไม่ตายประชาชนก็จะไม่ตายทหารก็จะไม่ขาขาด
ลาออกทันที อืม
อืมแต่นะคะจริงๆเนี่ยทางด้านของคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีแพทองธารบอกว่าสมเด็จฮุนเซนในฐานะประธานวุฒิสภากับกัมพูชานะคะไม่มีสถานะทางกฎหมายที่จะกระทำการก่อให้เกิดผลผูกพันทางนิติสัมพันธ์ระหว่างรัฐได้ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การดำเนินการทางการทูตเพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศและป้องกันความขัดแย้งไม่ใช่การโอนอ่อนหรือเอื้อประโยชน์แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใคร
คุณเซน
ฮุนเซน
ฮุนเซนเนี่ย ช่วยบอกหน่อยบอกให้ตาสว่างหน่อยแออุ๊งอิ๊งฮุนเซนเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศเขมรตั้งพระมหากษัตริย์มันตั้งเจ้าได้มันตั้งสถาบันได้มันใหญ่กว่าลูกมันจนถึงวันนี้ลูกมันปิดปากเงียบไม่เห็นพูดอะไรเลยมันใหญ่ที่สุดมันสั่งอะไรได้มันนายพลห้าดาว
เขาเป็นประธานวุฒิสภากัมพูชาไม่มี
เออ เป็น
เป็นอะไรก็ได้
สถานะทางกฎหมาย
เป็นอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นอะไรก็ได้ทุกอย่างที่มันอยากเป็นเอาอย่างนี้ดี
เออ
เออ
กว่าประเทศกัมพูชาของมันเอาอย่างเงี้ยเออ
เออ
เออมันจะจับใครขังมันจะจับใครฆ่ามันจะจับใครแกล้งมันได้หมด
เออ
เออมันให้ทหารเนี่ยเออมาตายอยู่ที่ชายแดนห้าหกพันคนมันไม่ต้องเก็บศพมันก็ทำได้เห็นไหมล่ะ
เอออันนี้น่าสนใจศาลจะดูข้อเท็จจริงหรือจะดูสถานะผูกพันทางกฎหมาย <laughs> พี่เจทำเสียง
โอ้ คือคือคือ ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับมันไปไม่ได้หรอก
เออ เออ
แล้วคุณโทรไปคุยกับคุณเซนทำไม
อืม
ทำไมไม่คุยกับคุณมาเน็ตเรื่องเนี้ย
อังเคิลไงคะอังเคิล
uncle นะเออนี่ก็เนี่ยก็มันก็คือแก้ตัวไปอ่ะนะอันนี้น้ำขุ่นครากเลยนะแต่นี่อัดได้ต่ออีกหน่อยจะได้เข้าใจว่าคุณเซนคิดอะไรนะอืมเนี่ยแล้วก็บอกว่า
เออ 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 ค่ะ
จริงๆแล้วอยากท่านอยากได้อะไรให้ท่านบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวจะดูจัดการให้นี่นี่อุ๊งอิ๊งพูดนะ แล้วเครียงหวดไปบอกนะ บอกคุณเซนว่าถ้าอย่างนั้นพ่ออยากได้อะไรพ่อสามารถสั่งได้
ฮะเพียงห้วยพูดแบบนี้
เขาจะรีบจัดให้อย่างเร่งด่วน
อืม
เห็นไหมสั่งได้นะแสดงว่า มีความเหนือเออยอมทุกอย่าง
ยอมทุกอย่างอ่ะ
เพราะอะไรเพราะอุ๊งอิ๊งได้คุยกับหวดก่อนแล้วไง
อืม
ไอ้ที่โรสวูดนี่แหละถึงบอกว่าอันเนี้ยสำคัญมากว่าคุยอะไร
ค่ะ
แสดงว่าได้บอกกันแล้วว่าจะยอมหมดทุกอย่างนะ หวดไอ้ฮุนเซนบอกว่าตอนนี้ฝ่ายเราต้องการทำยังไงก็ได้ให้เปิดด่านพรมแดนทั้งหมด
ค่ะ
ต้องเปิดด่านกลับมาให้เหมือนเดิมก็แค่นั้น
อืม
นี่คือขั้นตอนแรก
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า เนี่ยก็สรุปว่าเดี๋ยว อังเคิลต้องการอะไรขอให้บอก
จัดให้
ก็จัดให้ก็เลยไม่ประชุมสมชไง
อืม
แล้วก็ไปตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาใหม่เลย
ค่ะ
แล้วก็ไปประชุมอ้างว่าคณะเล็กไปประชุมแล้วก็ท้ายสุดก็ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเรื่องด่านอ่ะ
ค่ะ
เกิดเรื่องเลย
คำถาม คือที่พี่เอสมชายเนี่ยอ่านให้ฟังก็คือจะเป็นการถอดคำต่อคำที่เป็นคลิปเสียงแล้วก็แปลภาษากัมพูชาของเคลียงฮวดเนี่ยว่าแปลให้สมเด็จฮุนเซนฟังว่าอย่างไรบ้างนะคะแล้วมันมีหลายคำที่เหมือนเหมือนหมิ่นเหม่ต่อเรื่องของการความมั่นคงของชาติเอาความลับของชาติไปขายหรือเปล่าแต่คราวนี้คำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะแผ่นสามเนี่ยบอกว่ายืนยันว่าการกระทำตามข้อกล่าวหาไม่เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองพศสองห้าหกสี่อีกทั้งไม่เป็นการก่อให้เกิดความสูญเสีย ความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนพร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คำถามก็คือว่าเอ๊ะสวที่ท่านยื่นไปเนี่ยยื่นผิดในเรื่องของจริยธรรมถูกไหมคะพี่พี่เอกสมชายคะแล้วก็เป็นข้อหาเดียวกับคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีคราวนี้มันก็พิจารณาได้แต่เรื่องจริยธรรมมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอาความลับของชาติไปขายหรือความมั่นคงหรือเปล่า
ใช่ โอเค อธิบายในฐานะคนยื่นเศรษฐา
ค่ะค่ะ
<laughs> มีหน้าที่ไปเอานายกออก
เออค่ะ
<laughs> เศรษฐาเนี่ยผมยื่นเองเป็นคนเซ็น คนแรกเป็นคนเซ็นเองอะนะส่วนคดีคุณสมัคร
ค่ะ คุณสมัครสุนทรเวชจัดรายการน่ะ
ร่วมเขียน ร่วมเขียนร่วมเซ็นคุณยิ่งลักษณ์ร่วมด้วย
อ่า คุณยิ่งลักษณ์ตอนโยกย้ายเลขาธิการสมช
คุณทวิน อ่าคุณสมัครเนี่ยเรื่องชิมไปบ่นไปนะถือหุ้นสื่อคุณยิ่งลักษณ์ย้ายคุณทวินเอื้อญาติ ตอนนั้นเนี่ยมีการต่อสู้ว่า คุณทักษิณกับคุณหญิงพจมานเนี่ยหย่ากันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ไม่เกี่ยว
ค่ะ อืม
อ่าก็ก็อ้างแบบนี้นะสู้กันนะคุณเศรษฐาก็เหมือนกันคุณพิชิตลาออกไปแล้วไม่เกี่ยว
ค่ะ
โดนหมดเกลี้ยงเลยไหม
ออกจากตำแหน่งนายก
ใช่อ่าทีนี้ตอนที่คำร้องสวเนี่ยผมก็ดูแล้วล่ะว่าเหมือนกับที่ผมร้องเศรษฐาเพียงแต่ว่าเขา เฉพาะเรื่องไม่ซื่อสัตย์สุจริต ประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่เวลาโยงเนี่ยเขาต้องโยงเข้าไปเรื่องของประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองด้วย การเอาความลับราชการไป
เผยแพร่
ก็เรียบร้อยแล้วการไม่ปฏิบัติหน้าที่ไปดูเนี่ยผิดข้อประมวลจริยธรรมเนี่ยไม่รู้กี่ข้อ ห้าหกข้อนะบานหมดเลย และการพบกับฮวด การพูดกับฮุนเซนนะเอาเอาอีกนิดนึงนะเอาอีกนิดนึง
เชิญค่ะเชิญ
อยู่ในคลิปเนี่ยนะอันนี้เสียงภาษาไทยเลยนะ ตอนเนี้ยค่ะตอนที่พี่ฮวด คือรัฐบาลโจมตีหนักมากเพราะว่า ตอนที่ท่านสมเด็จออกมาพูดว่ากับท่านฮุนมาเน็ตว่า จะตัดน้ำตัดไฟอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นต้องขอโทษด้วยเพราะจริงๆต่างประเทศเขาแค่รายงานขั้นตอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อไปประเทศไทยจะทำอย่างไรเหมือนอธิบายขั้นตอนให้ฟังไม่ได้บอกว่าจะทำ นี่คือคำพูดเมื่อวันที่สิบห้า
ค่ะ
เมื่อกี้เอกสารที่ให้ดูคือเอกสารวันที่เก้า
ค่ะ
แล้วถ้าเราไปดูคำสั่งผบทบวันที่เจ็ด
อืม
แม่ทัพภาคสองแม่ทัพภาคหนึ่งผบจชตวันที่เจ็ด
ค่ะ
ปิดด่านทั้งหมด
อืม
แล้วนี่คุณอุ๊งอิ๊งแกไปไปบอกกับคุณไปพูดที่หลังวันที่สิบห้าบอกว่ามันเป็นรายงานของกระทรวงการต่างประเทศแค่เสนอยังไม่ได้ทำ
พูดทีหลัง แต่สั่งไปแล้ว
แต่สั่งไปแล้ว
กองทัพสั่งไปแล้ว
แล้วก็แล้วก็ปิดด่านแล้ว
ค่ะ
ที่เหลือคือยังไม่ได้ตัดเน็ตตัดไฟที่จะเข้าประชุมวันที่สิบหกมิถุนา แล้วก็นี่ไงคะอิงจัดให้ไงอังเคิลต้องการอะไรให้บอกนี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการ ไม่ซื่อสัตย์สุจริตชัดเจนมาก บกประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงใช่เพราะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณ ไปดีลกับคุณฮุนเซนด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ไม่รู้แต่ผิดขั้นตอนโปรโตคอลทั้งหมดทั้งปวงคุยกันส่วนตัวแต่ในเนื้อหาทั้งหมด
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องประเทศชาติ
ค่ะ
ทั้งหมดเลย ไม่รวมถึงเรื่องความลับของประเทศทั้งหลายที่ไปเจรจากับฮุนเซนเนี่ย มันจบแล้ว
ค่ะ สรุปก็คือเข้าข่ายแหละ พูดง่ายๆ
อ่าทีนี้ในส่วนของสวนะ
ค่ะ
ที่ร้องเนี่ย ไปกล่าวหาว่าสวเขาไม่มีสิทธิ์อะไรไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่เรื่องคู่กรณีสวเขาทำตามอำนาจหน้าที่แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ใช่คู่กรณีกับสวนะคนที่เป็นคู่กรณีคือ ดี เอส ไอ
คุณอุ๊งอิ๊งบอกก็มีการอ้างเหมือนกันว่าสวอาจจะใช้สิทธิ์ไม่สุจริตได้เพราะว่าพรรคการเมืองครอบงำแล้วมีประเด็นเรื่องหัวสวกันอยู่
ถ้าตกลงคุณอุ๊งอิ๊งไปเกี่ยวอะไรกับ ดี เอส ไอ อะสรุปสรุปไปครอบงำต้องโดนพรรคแบบเดียวกับคุณทวีป่ะ
อืม
คุณทวีเนี่ยเขาอยู่พรรคประชาชาตินะ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยนี่อ้างไปเรื่อยๆอ่ะคดีที่สองทีนี้ ศาลเนี่ยจะ วินิจฉัยคุณอุ๊งอิ๊งจากคะแนนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็คือไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ค่ะ
ประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยประกอบเรื่อง ประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองเข้ามาเป็นแต่โทษอาญาจะมีหรือไม่อันนี้ผมค้างไว้นะ
ค่ะ
ส่วนคดีที่สอง ผมไม่ยื่นเอง ผม คุณอาจารย์คมสันโพคง คุณนิติธรล้ำเหลืออันนี้คุณอุ๊งอิ๊งได้เกียรติมาก เป็นคนเดียวในชีวิตที่ผมยื่นคดีแรงที่สุดในชีวิต
คือคดีที่สอบสวนกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีโทษจำคุกแต่สิบปีสิบห้าปีตลอดชีวิตและประหารชีวิต
เห็นว่าตอนนี้เรื่องไปปปชแล้ว
ใช่ครับทำสำนวนเสร็จภายในหนึ่งเดือนสอบทั้งประเทศเสร็จเร็วมากอันนี้ต้องชมสอบสวนกลางมีการแจ้ง ผมไม่ทราบว่าใครแจ้งบ้างแต่วันที่ผมไปให้ปากคำครั้งที่สองเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาจากต่างจังหวัดไปสอบปากคำ ที่ต่างจังหวัดกลับมาหมดแล้ว
อืม
แล้วก็สรุปสำนวนเรียบร้อย ส่งไปปปช คดีนี้ สรุปว่ายังไงผมไม่เข้าไปล้วงลูกนะ แต่ส่งให้ปปชแสดงว่าน่าสนใจมากว่าจะมีความผิด
ค่ะ
โทษร้ายแรงนะ ข้อหาจารชนข้อหาจารกรรมอะไรก็ว่าไปนะทีนี้กบฏด้วยนะ ทีนี้ไปอยู่ที่ปปชนี่คือคดีที่สามคดีที่สาม
ปปชขออนุญาตแล้วไปไหนต่อคะสุดท้ายจะไปสุดที่ไหนคะ
ศาลฎีกานักการเมือง
กันนะ
ก็คืออาจจะมีทั้งตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือว่าจำคุก
ใช่
ใช่
ปปชปปชเนี่ยสวเขาไปยื่น
ค่ะ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วยื่นปปชด้วย แล้วรู้สึกจะมีอี้แทนคุณแล้วมีใครอีกไม่รู้ไปยื่นปปชเพิ่ม
ค่ะ
หลายหลายหลายผมเคยอ่านแล้วเยอะมากหลายข้อหาเพราะฉะนั้นปปชเนี่ยถ้าตัดสินดูคดีของคุณคุณเอ๋ปรินาคุณ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยศึกษา
เวลาวัน
จริยธรรม วิราวันกนกวรรณวิราวัน
อ่าวิรวัฒน์
กนกวันโอ้อืม
อ่า
แล้วก็มีคุณนาทีอะไรต่างๆเนี่ยเสียบบัตรแทนกันเนี่ย ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยก็พอร้องศาลฎีกาศาลฎีการับปั๊บหยุดปฏิบัติหน้าที่สมมุติรอดศาลรัฐธรรมนูญก็จะไปเจอด่านปปช ในคดีนั้นเนี่ยถ้าเอ๋กับกนกวรรณเนี่ยแค่ตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ค่ะ
แต่เสียบบัตรแทนกันเนี่ย โดนจำคุก
โอ้ โหแค่แค่เสียบบัตรแทนกันนะนะ
เพราะ เออแล้วไอ้ความผิดเนี่ยมัน ผมไม่มั่นใจผมไม่ไปยื่นดำเนินคดีที่สอบสวนกลาง
เอาเอางี้โทษสูงสุดคืออะไรบ้างนะคะโทษ
ประหารชีวิต
โทษสูงสุดประหารชีวิต
ขายชาติอ่ะ